ตุ๊ก ชนกวนันท์สอนลูกดีมาก สอนให้เย็บตัดเสื้อผ้าใส่เอง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่หลายคนชื่นชอบมากสำหรับนักแสดงสาว ตุ๊ก ชนกวนันท์รักชีพเพราะแม้ต้องทำงานและเลี้ยงลูกไปด้วย แต่ลูกทั้งสองคนอย่างน้องแพรวน้องภูมิต่างก็เติบโตมาอย่างดีทั้งคู่ เพราะเป็นเด็กดีไม่เคยทำให้คุณแม่ต้องเหนื่อยใจ แถมยังเป็นเด็กไม่ติดโทรศัพท์มือถือ เพราะเวลาที่ว่างก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะช่วยคุณแม่ทำขนมขาย หรือความสามารถพิเศษอย่างการตัดเย็บเสื้อผ้าด้วย เพราะอย่างน้องภูมิลูกชายคนเล็กก็มักจะช่วยคุณแม่ทำขนมอยู่ตลอด เรียกได้ว่าช่วยลงมือในทุกขั้นตอนไม่ว่าจะผสมแป้ง ตักใส่แม่พิมพ์ไปจนถึงติดสติกเกอร์ที่ถุงขนมด้วย ส่วนลูกสาวคนโตอย่างน้องแพรวก็โดดเด่นในเรื่องของการกีฬาและยังชอบตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยอยากได้ของเล่นหรือของราคาแพงเลย แต่อยากได้จักรเย็บผ้า คุณแม่เลยตัดสินใจซื้อให้เป็นของขวัญ โดยหลังจากที่คุณแม่ซื้อให้แล้วก็ฝึกฝีมือจนชำนาญ และสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆ ได้หลายแบบเพื่อให้คนในบ้านได้ใส่กัน อาทิเช่น ตัดกางเกงให้น้องชาย เย็บผ้ากันเปื้อนให้คุณแม่ รวมถึงตัดกระโปรงใส่เองด้วย ซึ่งแต่ละอย่างก็งานดีงานเนียบสุดๆเลยล่ะค่ะ เลี้ยงลูกมาได้ดีทุกคนเลยล่ะค่ะ เพราะแต่ละคนก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แถมยังคอยช่วยงานคุณแม่ตลอด เอาเป็นว่าแฟนๆ คนไหนชื่นชอบครอบครัวนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ IG คุณแม่ตุ๊กกันได้เลย เพราะคุณแม่มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ติดตามตลอด แฟนๆ คนไหนชื่นชอบความน่ารักของเด็กๆ บ้านนี้ ก็สามารถติดตามกันได้เลยค่ะ